iPhone 12 ยังไม่มา iPhone 11 ครองแชมป์สมาร์ทโฟนขายดีเดือนกันยายน ตามมาด้วย iPhone 11 iPhone 11 Pro Max และ iPhone SE สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวดีๆ ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว iPhone 12 ยังไม่มา iPhone 11 ครองแชมป์สมาร์ทโฟนขายดี เดือนกันยายน ตามมาด้วย iPhone 11 Pro Max และ iPhone SE ถึงแม้จะมีความเป็นไปได้สูงที่ Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นถัดไปในเดือนตุลาคมนี้ แต่ข้อมูลล่าสุดของ Counterpoint ยังพบว่า iPhone ยังคงเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกา จากผลสำรวจในระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 5 กันยายนที่ผ่านมา มี iPhone มากถึง 5 รุ่นที่ครอง 10 อันดับสมาร์ทโฟนขายดี iPhone 11 iPhone 11 Pro Max และ iPhone SE รุ่นที่ 2 เป็นสมาร์ทโฟนขายดี 3 อันดับบนสุดในสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน โดยมี iPhone XR อยู่ในอันดับที่ 5 และ iPhone 11 Pro อยู่ในอันดับที่ 6 ขณะที่คู่แข่งอย่าง Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G สอดแทรกเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 4 ตามมาด้วย Galaxy Note 20 5G และ Galaxy S20 5G อยู่ในอันดับที่ 8 และ 9 ตามลำดับ นอกจากนี้สมาร์ทโฟน LG ที่หายไปในหลายตลาดยังคงขายดีในสหรัฐ และมีสมาร์ทโฟน 2 รุ่นของ LG ที่ติดอยู่ใน 10 อันดับสมาร์ทโฟนขายดีในสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน ขอบคุณข้อมูลจาก The Elect 5 ฟีเจอร์บน iPhone ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า iPhone ก็ทำได้ จริงอยู่ที่ iOS 13 มาพร้อมกับฟีเจอร์และลูกเล่นต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกในการใช้งานอย่างมากมาย และยังมีฟีเจอร์การใช้งานอีกมากที่ iPhone สามารถทำได้ ในวันนี้ ทีมงานจะพามาเผย 5 ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ และมีประโยชน์บน iPhone ที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง และมีหลายคนที่ไม่เคยทราบมาก่อน มาดูกันดีกว่าว่ามีฟีเจอร์อะไรกันบ้าง 1. พักสายด้วยปุ่มปิดเสียง ปกติแล้วการใช้งาน Mute หรือปุ่มปิดเสียงระหว่างการใช้งานโทรศัพท์จะเป็นการปิดเสียงเพื่อไม่ให้คู่สนทนาได้ยินเสียงจากฝั่งเรา แต่ทราบกันหรือไม่ว่า ถ้าหากกดปุ่มปิดเสียงนี้ค้างไว้ จะเปลี่ยนจากการปิดเสียงเป็นการพักสาย และหากถ้าต้องการกลับมาคุยก็แค่แตะปุ่มนี้อีกครั้ง 2. พิมพ์ได้เร็วขึ้นด้วยการ swipe ฟีเจอร์นี้หลายๆท่านอาจจะพอทราบอยู่บ้างแล้ว กับการพิมพ์ด้วยวิธี swipe หรือการลากนิ้วจากตัวอักษรหนึ่งไปอีกอักษรหนึ่งก็จะได้คำหรือประโยคที่ต้องการอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องนั่งจิ้มกดทีละตัว อย่างไรก็ดี ฟีเจอร์นี้ยังไม่รองรับภาษาไทย 3. รูปภาพในแอป Photo รูปภาพที่ถูกเก็บบันทึกไว้ในแอป Photo สามารถซ่อนไม่ให้คนอื่นเห็นได้ ด้วยการเลือกภาพที่ต้องการ เลือกแชร์ เลือกซ่อน Hide Photo ได้เลย ซึ่งภาพที่เลือกซ่อนจะไม่ได้ถูกลบออกจากเครื่อง แต่จะย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ Hidden แทน นั่นหมายความว่าต่อให้เราเลือกซ่อนภาพจากอัลบั้มรวม แต่ถ้าหากเพื่อนคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Hidden ก็จะเห็นภาพที่ถูกซ่อนไว้เหมือนกัน 4. พิมพ์โต้ตอบกับ Siri แทนการพูด Siri ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์อย่างมากในการสั่งการเพื่อใช้งานต่างๆ ซึ่งเป็นการย่นระยะเวลาในการที่ผู้ใช้จะค้นหาข้อมูลต่างๆ ด้วยตนเอง แต่ในบางสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้เสียงพูดสั่งการ Siri ได้ เราสามารถเลือกพิมพ์กับ Siri แทนได้ เช่นกัน โดยจะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน ด้วยการเข้าไปที่ Setting Accessibility Siri แล้วเลือก Toggle ตรง Type to Siri เพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์โต้ตอบกับ Siri ได้แล้ว 5. พิมพ์มือเดียว ทราบกันหรือไม่ว่าคีย์บอร์ดบน iPhone ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำ สามารถเลือกพิมพ์แบบมือเดียวได้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการพิมพ์2มือ เช่น ถือของอยู่ ส่วนการใช้งานก็ง่ายๆ เพียงแค่เปิดแป้นคีย์บอร์ดปกติ และกดปุ่มลูกโลกค้างไว้ จะเห็น layout ของคีย์บอร์ดปรากฏขึ้นมา ถ้าหากพิมพ์ด้วยมือซ้าย ก็ให้เลือกรูปซ้าย แต่ถ้าหากพิมพ์ด้วยมือขวา ก็เลือกรูปขวา เพียงเท่านี้คีย์บอร์ดก็จะชิดฝั่งที่เราเลือกเอาไว้ทำให้สามารถพิมพ์ด้วยมือเดียวได้ถนัดขึ้น ขอบคุณข้อมูลจาก idopnew.com วิธีตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบน iPhone iPad ที่ผู้ใช้ควรรู้ วิธีตั้งค่าความเป็นส่วนตัว iPhone iPad โดยเฉพาะผู้ที่อัปเดตสู่ iOS 14 ควรรู้ไว้ เพราะระบบปฏิบัติการ iOS 14 จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปกป้องความเป็นส่วนตัว และจะจำกัดการเข้าถึงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไมโครโฟน และตำแหน่งพิกัดแผนที่ เพื่อความเป็นส่วนตัวของคุณไม่ให้คนอื่นแอบเข้าถึง และต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำในส่วนของการตั้งค่า และสิ่งที่ต้องทำความรู้จัก เพื่อให้คุณสามารถสังเกตว่ามีความผิดปกติแอบเข้าถึงความเป็นส่วนตัวของเราหรือไม่ วิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบน iPhone iPad บน iOS 14 บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เมื่อคุณเริ่มใช้แอปเป็นครั้งแรกบน iOS 14 จะมีการถามขออนุญาตทุกครั้งว่าจะเข้าถึง location ทุกครั้งหรือไม่ หรือเฉพาะเปิดแอปเท่านั้นหรือไม่เลย คุณสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าหากเปลี่ยนใจเปลี่ยนการอนุญาตเข้าถึง location สามารถทำได้โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ เปิดแอปการตั้งค่า เลือกความเป็นส่วนตัว เลือกบริการตำแหน่งที่ตั้ง สังเกตว่าเปิดหรือไม่ เมื่อเปิดบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง จะมีรายชื่อแอปต่างๆ ที่เข้าถึง location ได้ ปรากฏขึ้นมาพร้อมสถานะว่าจะเข้าถึงได้ในระดับใด คุณสามารถเลือกและเปลี่ยนรูปแบบการอนุญาตตามต้องการ หากพบว่าแอปที่ทำงานผิดรูปแบบแต่แอปเข้าถึง location คุณสามารถเลือกที่ปิดการอนุญาต หรือลบแอปออกจากเครื่องได้เลย ตั้งค่าไม่ให้แอปบน iPhone แอบฟังคุณ จากหน้าความเป็นส่วนตัวให้เลือกที่ไมโครโฟน จะพบรายชื่อแอปทั้งหมดที่สามารถเข้าถึงไมโครโฟนบน iPhone iPad ได้ พร้อมสถานะว่าเปิดหรือปิดการอนุญาตหรือไม่ คุณสามารถเลือกปิดในบางแอป เพื่อไม่ให้แอปนั้นแอบบันทึกเสียงเราได้ สีสถานะการบันทึกเสียงกล้องทำงานนั่นเอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเจนบน iOS 4 จะมีสีส้มและสีแดงปรากฏเหนือชื่อสถานะการเชื่อมต่อเครือข่าย 4G LTE คือรายงานว่ามีการเปิดไมค์หรือเปิดกล้องแอบบันทึกเสียงคุณอยู่ โดยแบ่งออก2สีคือ สีส้มคือการเปิดไมโครโฟนอาจบันทึกเสียงคุณอยู่ก็ได้ หากปัดลงมาจะเห็นรายละเอียดสัญญาณสีว่ากำลังบันทึกเสียงนั่นเอง เมื่อคุณหยุดบันทึกเสียง สีนี้ก็จะหายไป สีเขียวหากคุณเปิดกล้องเพื่อถ่ายรูปจะแสดงสีเขียวด้านบนเครือข่าย คือกล้องทำงานอาจกำลังถ่ายรูปอยู่ เมื่อปัดลงมา Control Center ของ iOS 4 จะเห็นสีเขียวคือกล้องทำงานและบันทึกเสียงอยู่นั่นเอง หากไม่อยากบันทึกเสียงก็ปิดแอปกล้อง สุดสีเขียวก็จะหายไป ทั้งหมดนี้คือวิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว iPhone iPad ที่ผู้ใช้ iOS 4 ควรรู้ไว้เพื่อความปลอดภัยในการปกป้องความลับของคุณเอง เพราะแอปต่างๆ บนสมาร์ทโฟนกำลังแอบเข้าถึงอะไรบางอย่างของคุณก็ได้ ขอบคุณข้อมูลจาก Apple Support ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ